วงการแพทย์ร้อนระอุหนุ่มวัย ยี่สิบสอง เสียชีวิต หลังดื่มน้ำอัดลมแบรนด์ดังปริมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ภายใน สิบ นาที ถกสนั่นหาสาเหตุที่แท้จริง วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูบทความหนึ่งในวารสารการแพทย์กันค่ะ ที่ได้ตีพิมพ์ถึงกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะคะ เมื่อชายหนุ่มชาวจีนวัย ยี่สิบสอง ปี เขาได้เสียชีวิตลงค่ะ หลังจากเขาดื่มน้ำอัดลม หนึ่งจุดห้า ลิตรจนหมดภายในระยะเวลา สิบ นาทีโดยก่อนลาโลกเขามีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง จากนั้นก็เสียชีวิตในอีก สิบแปด ชั่วโมงต่อมาค่ะ แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์จากอังกฤษมองว่าการดื่มน้ำอัดลมมากเกินไปไม่น่าจะเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตนะคะ รายงานจากแพทย์จีนระบุนะคะว่าชายหนุ่มคนดังกล่าวเผชิญกับสภาพอากาศร้อนจัด และเขาก็กระหายน้ำเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เขาจึงดื่มน้ำอัดลมหมดอย่างรวดเร็วภายในเวลาแค่ สิบ นาทีจากนั้น หก ชั่วโมงต่อมา เขาก็รู้สึกท้องอืดและปวดท้องอย่างรุนแรง สุดท้ายเขาจึงได้ตัดสินใจไปที่โรงพยาบาล โดยที่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมีประวัติการเจ็บป่วยในลักษณะนี้มาก่อนนะคะ เมื่อเขามาถึงโรงพยาบาลนะคะ เขาก็มีอาการหัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตต่ำ และหายใจถี่ ผลการสแกนพบว่าแก๊สสะสมในลำไส้ เนื่องจากเขาดื่มน้ำอัดลมเร็วเกินไป ทำให้แก๊สรั่วเข้าสู่หลอดเลือดดำซึ่งเป็นหลอดเลือดหลักของตับ และก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงในที่สุดค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ชายหนุ่มคนนี้มีภาวะขาดเลือดที่ตับ หรือที่เรียกว่า shock liver เนื่องจากตับได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอค่ะ แม้แพทย์พยายามระบายแก๊สในระบบทางเดินอาหาร และใช้ยาเพื่อควบคุมตับ และอวัยวะอื่นๆ แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเขาไว้ได้นะคะ เขาเสียชีวิตใน สิบแปด ชั่วโมงถัดมาค่ะ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่าการดื่มน้ำอัดลมมากเกินไป ไม่น่าจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ เพราะผลเสียของน้ำอัดลมไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นจะฆ่าชีวิตคน ในขณะเดียวกันนะคะ นาธานเดวี นักชีวเคมีจากมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนได้ชี้ว่าความน่าจะเป็นที่จะเสียชีวิตจากการดื่มเครื่องดื่มทั่วไป หนึ่งจุดห้า ลิตรนั้นน้อยมาก เขาตั้งข้อสังเกตว่าชายคนนี้อาจเสียชีวิตจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งอาจทำให้เกิดแก๊สในผนังลำไส้ และรั่วไหลไปยังส่วนอื่นๆของร่างกาย เช่น หลอดเลือดดำพอร์ทัล โดยน้ำอัดลมอาจจะเป็นปัจจัยเสริม แต่อาจไม่ใช่สาเหตุหลัก จากนั้นก็ได้อธิบายต่อว่า น้ำอัดลมอาจทำให้แก๊สในลำไส้เพิ่มขึ้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิต การดื่มเครื่องดื่มอัดลมมากเกินไปอาจทำให้อาการแย่ลงได้ แต่ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป และแน่นอนว่าเคสนี้เป็นเรื่องยากที่จะสรุปว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเขาไม่มีโรคประจำตัว แต่อย่างไรก็ดีนะคะน้ำอัดลมส่งผลเสียต่อสุขภาพเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแน่นอนว่ามันไม่ดีต่อฟันนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะการดื่มน้ำอัดลมเหล่านี้มากๆจะส่งผลต่อการสะสมแร่ธาตุในกระดูกแต่เมื่อเทียบกับปริมาณน้ำตาลที่คนบริโภคการดื่มเครื่องดื่มอัดลมทุกวันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและเมื่อพิจารณาจากปริมาณการบริโภคเครื่องดื่มอัดลมทั่วโลกหากน้ำอัดลมเป็นอันตรายถึงชีวิตจริงก็ควรมีกรณีที่คล้ายคลึงกันเกิดขึ้นมากกว่านี้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ